ซาวน้ำปลาร้า ถาดใหญ่เลยเนี่ย คือมันงอกถั่วงอกเองไงแล้วมันถั่วงอกมันต้องกินกับขนมจีนไงก็เลย ต้องทำขนมจีน งอกแล้วงอกแล้วลืม Can you wait for me?
No.
Where? Where that? Can you let me eat for ten minutes? I give you before, why you don't eat? Where? Where?
This.
Bread? You want bread?
No.
What do you want?
Uh,
What? That what that thing? You not talking, how I know you?
No, no.
กระจองงอแงลูก ไม่โตเลย Yeah, I knew that. Go away, go inside. ยากเลี้ยงลูกยาก ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะเลี้ยงลูก ใครที่ว่าเลี้ยงง่ายก็มีคนช่วยเอาไงเรา เราไม่มีใครช่วยเอาไง ก็เลยยากนิดนึง เม็ดกระถิน